ใช่ให้มันเห็น นับยัง ค่ะ
พอแล้วมั้ง
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆนี่พี่น้อง ปลาดุกผู้ใดอยากได้ปลาดุกมื้อนี้สนใจสั่งได้เด้อค่ะโลละ60 บาทจ้า เปิดบ่ออีกแล้วเปิดบ่ออีกแล้ว พฤษภานี่ ไปเนี่ยเขาลงจากเดือนละวัน
อ๋อ ได้แล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหม
อืม
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งปลาดุกเด้อจ้ะที่ฟาร์มเฮาเลี้ยงไว้ นี่นะคะกับเขา น่าจะเป็นเดือนที่ เขาน่าจะเข้าเดือนที่3แล้วนะคะ ปลาดุกใหญ่นะคะนี่เห็นบ่ อันนี้เป็นผลผลิต จากอาหารลดต้นทุนสัตว์นะคะบ่ว่าจะเป็นแหนแดงหรือว่าไข่ผำ แล้วก็พวกพืชน้ำนะคะเสริมด้วยหัวอาหารปลาดุกนะคะ เฮาเลี้ยงเฮาก็ใส่อาหาร ลดต้นทุนสัตว์นะคะในการเสริมเห็นบ่จะเห็นได้ว่าปลาดุกเฮาตัวใหญ่ขึ้นแห้งนะคะนี่ วันนี้เขาจะมาคัดเอาตัวได้ใหญ่นะคะไปขาย บ่อนี่ตักไปหลายเทื่อแล้วนะคะสามารถสร้าง รายได้ให้ ครัวเรือนนะคะ โดยที่เขาจะจำหน่ายในชุมชนนะคะกับกิโลกรัมละ60 บาทนะคะ ที่ว่าปลาดุกเป็นเงินเดือน3 เดือนนะคะนี่เห็นบ่สามารถเฮ็ดได้แล้วนะคะพี่น้องโดยที่เฮาบ่ต้องสิ้นเปลือง ค่าหัวอาหารจนเกินไปนะคะเพราะว่าที่เฮาเลี้ยงอยู่ฟาร์มนี่ก็คือเฮาจะบ่ได้ให้หัวอาหารหลายนะคะก็ให้เช้าแลง ใส่หัวอาหารส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหลายก็จะเป็นไข่ผำแหนแดงแล้วก็พวกจอกต่างๆนะคะเพิ่นก็จะกัดกินรากแบบนี้นะคะพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เป็นผักตบนะคะจะเห็นได้ว่าปลาดุกเพิ่นจะกัดกินนะคะคือเพิ่นมีการกินอยู่ตลอดเวลา กะมันอาจจะมีบ้างนะคะที่ว่าโตเพิ่นบ่ซ้ำกันนะคะแต่ว่าก็ บ่ห่างกันหลายนะคะเพราะว่าโตน้อยๆเฮาได้ ขัดไป ไว้อีกบ่อนึงต่างหากแล้วนะคะ บ่อนี้นะคะก็ ลงไว้ น่าจะเกือบๆ1,000 โตอยู่นะคะ แต่ว่า ก็เฮาก็จับขายไปหลายเที่ยวแล้วนะคะจับขายแน่จับกินแน่นะคะพอดีช่วงนี้ น้ำท่วมนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้การ จัดการบ่อมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะ เพิ่งได้มีโอกาสเปิดน้ำออกนะคะหลังจากที่น้ำท่วมสวนมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะเราเพิ่งจะได้มีโอกาสเปิดเบิ่งเปิดน้ำออกเพื่อเปลี่ยนน้ำปลาดุกนะคะเพราะว่าคือน้ำข้างนอก มันจะเต็มเป็นลักษณะนี้เลยนะคะมันจะเต็มเห็นบ่กันน้ำพี่น้อง ที่เพิ่งสูบออกเมื่อกี้นะคะ สูบเพื่อระบายพอดีมันนี้เห็นน้ำมันแห้งลง หลังจากที่เราสูบก็เลยจะจับ ปลาดุกนะคะที่มีขนาดใหญ่ออกไปจำหน่ายนะคะเพราะว่า ถ้ามันใหญ่หนีกันแห้งมันก็จะ โตกินเก่งก็จะใหญ่นะคะโตกินบ่เก่งก็น้อย เราก็เลยต้องมีการ คัดแยกออกนะคะนี่เห็นเนาะ ปลาดุกเขาโตงามงามแต่ยังว่า นี่ ก็คือเฮาเลี้ยง แบบนี้นะคะเป็นเกษตรแบบ พึ่งพาตนเองนะคะบ่ได้เน้นแต่หัวอาหารอย่างเดียวเพราะว่าทุกมื้อนี้หัวอาหารปลาดุกก็แพงเนาะสอบหนึ่งก็ประมาณ500ถึง600บาทนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ฟาร์มของเราทั้งปลาดุกทั้งกบทั้งปลานะคะเฮาก็ใส่เดือนหนึ่ง หัวอาหารเต็มที่นะคะกระสอบหนึ่งนี่ใส่ได้เกือบ2เดือนนะคะเพราะว่าเฮาอาศัยพืชน้ำพวกนี้ซอยนะคะ เห็นบ่ปลาดุกเฮาโตงามงาม บ่มีแผลบ่มีหยังนะคะ ช่วงนี้ก็คือต้องสูบเหมือนกับว่าสูบน้ำออกเลี้ยงไว้นะคะเพราะว่า เพิ่น คล้ายๆว่าเพิ่นเปลี่ยนน้ำเพิ่งจะได้เปลี่ยนน้ำเพราะว่ามัน อันนี้บ่ได้โอ้ยปลาดุกขาวดีดี <laughs> นี่นะคะ จะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆสมาชิกได้เลี้ยงนะคะวิธีการเลี้ยงมันก็ บ่ได้มีหยังยุ่งยากเลยนะคะในส่วนของปลาดุกก็คือเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วอัตราการตายนี่ก็จะตายแค่ ช่วงที่เฮาเลี้ยงแรกๆนะคะที่เฮาเอาปลามาลงนะคะอย่างบ่อนี้นะคะที่เฮาเคยลงคลิปให้เบิ่งก็คือ เพิ่นจะตายเฉพาะช่วงแรกๆนะคะตอนที่มาลงใหม่ๆเพราะว่าเพิ่นยังปรับ ตัวปรับสภาพน้ำบ่ได้นะคะ มื้อนี้เฮาก็จะมาทำความสะอาด บ่อของเพิ่นนะคะแล้วก็ตัก เอาตัวใหญ่ๆเลือกเอาตัวใหญ่ๆไปขายนะคะ มือใหม่ทดลองเลี้ยงปลาดุกนะคะเทื่อที่สองเทื่อแรกก็ บ่ค่อยประสบความสำเร็จปานใดนะคะปลาตัวน้อยๆก็ไข่แล้วนะคะน้อยน้อยกว่าชุดนี้เพราะว่าชุดที่แล้วเฮาเลี้ยง ในฮ่มนะคะมันบ่ได้ถูกแสงแดดนะคะ แสงแดดก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้ปลาดุกเพิ่น เจริญเติบโตได้ดีนำส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเฮาเลี้ยงในฮ่มจนเกินไปเวลาเฮาใส่พืชน้ำจั่งซี้พืชน้ำเฮามันก็ บ่ใหญ่ หรือว่ามันก็เฮ็ดให้พืชน้ำเฮาเน่านะคะเพราะว่าบ่ได้มีการสังเคราะห์แสงนะคะ เห็นบ่ แต่อยู่นี่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของการเลี้ยงนะคะก็คือ เฮาจะเลี้ยงใต้ร่มยางพารานะคะบางเทื่อเม็ดยางพารามันตกลงมาจั่งซี้ กบ ปลาดุก จะกินนะคะพอกินเข้าไปแล้วเพิ่นย่อยบ่ได้นะคะเฮ็ดให้เพิ่นตายนะคะเพราะว่าระบบย่อยเพิ่นทำงานบ่ได้ นั่นก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องเอาสแลมนะคะมา ปิด เพื่อบ่ให้พวกใบไม้หรือว่าไอ้นี่เพิ่นลงนะคะ เห็นบ่พี่น้องนี่แต่โตงามๆอวดสวยอวดสวยเลยนะตัวใหญ่ๆเด้อ เห็นบ่ ปลาดุกเลี้ยงอยู่นี่บ่คาวนะคะนี่เพราะว่าเราบ่ได้ เน้นหัวอาหารแบบ 100% นะ ส่วนมากก็จะเป็น หลักๆก็ หัวอาหารประมาณ30นะคะพืชน้ำประมาณ 70% นะคะในการเลี้ยงแต่ปลาดุกเราก็ใหญ่นะคะแล้วก็ งามนะคะโตเสมอกันบ่มีบาดมีแผลนะคะนี่นะคะ เขาจับขายไปหลายเติบแล้วนะคะ จับขายเป็นหลายกิโลแล้วนะคะ จากที่ว่าน้ำท่วมนะคะ มันเหลือ มันก็จะมีปัญหากระชังเฮามันจะน้ำท่วมนิดนึงนะคะเฮาก็เลยช่วงนั้นเฮาก็เลยต้องเร่งระบายออกนะคะ พอละมั้งเนาะ มัน
จักโล
บ่ฮู้บ่ทันได้มีคนสั่งเดี๋ยวไปโพสต์ขาย <laughs> นี่นะคะก็เอาขึ้นไปนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้โพสต์ขายลูกค้าผู้ที่เพิ่นสนใจนะคะ ข้อดี